สวัสดีครับ วันนี้ไปประชุมมา ก็เลยเห็นยา เห็นไอ้ที่พ่นเชื้อโควิดนะฮะเขาเรียกอะไรนะไอ้เป็นที่สะพายนะ่ะ แล้วก็เลยเห็นไฮเตอร์นะฮะเห็นไฮเตอร์ กับไอตัวพ่นยาฆ่าเชื้อโควิดนะฮะ ก็เลยคาใจไปถามว่าเอาไฮเตอร์มาทำอะไรนะฮะ คืออันนี้ถามจากคุณหมอนะฮะ ถามจากคุณหมอนะฮะ ก็เลยถามว่า อ๋อ เป็นยาฆ่าเชื้อโควิดนะฮะ ที่มีการพ่น เราก็เลยคาใจได้เอาไฮเตอร์ ไฮเตอร์เนี่ยนะ คุณหมอบอกว่าใช่นะฮะ แล้วถามว่าแล้วส่วนผสมมีอะไรบ้างครับ คุณหมอถามว่า ก็ถ้าใช้แบบเป็นที่ฉีดเรานะ ที่กระปุกฉีดอะประมาณใส่ขวดพลลิตรอะใส่ขวดพลลิตรประมาณ หนึ่งจุดสองห้า ลิตร ต่อไฮเตอร์ประมาณ สองถึงสาม ฝานะฮะ ต่อไฮเตอร์ สองถึงสาม ฝาผสมเข้าไปในขวดน้ำนะฮะ คือน้ำเปล่าเราเนี่ยนะฮะ น้ำเปล่าเรานะฮะ ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งลิตรอ่ะหนึ่งลิตรหนึ่งหรือ หนึ่งจุดห้า ลิตรอ่ะ ต่อไฮเตอร์ประมาณสองฝา สองหรือสามฝาก็ได้นะฮะ แล้วเราผสมพอผสมเสร็จเราก็ฉีดนะฮะ ฉีดตามพื้นก็ได้ ฉีดตามห้องน้ำก็ได้นะฮะ เพื่อป้องกันโควิดนะฮะ คือผมเพิ่งรู้นะฮะว่าเขาผสมน้ำเปล่า ผมก็ไม่ทราบว่าเขาผสมแบบไหน ก็เลยคาใจถามคุณหมอเอานะฮะ ก็หาทำกันนะครับ ถึงจะป้องกันได้ไม่มากแต่ก็ตามที่มีการฉีดนะฮะ น้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตร หรือ หนึ่ง ลิตรก็ได้ต่อไฮเตอร์ประมาณ สองถึงสาม ฝา แล้วก็ฉีดตามห้องน้ำนะครับทำฉีดเองได้ครับ ป้องกันโควิดนะฮะในครอบครัวเรา รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ เป็นสูตรลับพิเศษห้ามบอกใครนะฮะ ขอสงวนลิขสิทธิ์ สวัสดีครับ